สวัสดีครับสำนวนที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นรูปประโยคบอกการเดินทางนะครับโดยใช้คำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่นะครับคือไปมากลับนะครับก็行きます来ます帰りますก็ไปที่ไหนไปเมื่อไรไปกับใครกลับบ้านยังไงกลับบ้านเมื่อไรอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ในคลิปนี้ผมจะอธิบายสถานที่จุดหมายปลายทางหมายความว่าเช่นไปก็บอกว่าไปที่ไหนไปร้านอาหารไปโรงเรียนกลับบ้านมาที่นี่หน่อยอะไรอย่างนี้ก็ในกรณีที่อยากจะพูดแบบนี้ก็จะพูดอย่างไรใช้คำช่วยอะไรนะคะ คำกริยาที่จะใช้วันนี้คือคำกริยาแสดงเคลื่อนที่นะครับก็ไป行きますมา来ますแล้วก็กลับ帰りますนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับจริงๆ行きますแปลว่าไปค่ะไปครับนะครับคือรูปますเป็นรูปสุภาพอยู่แล้วนะครับเป็นอันนี้คือรูปสุภาพ来ますคือแปลว่ามาค่ะนะครับ帰りますคือกลับค่ะนะครับ ข้อมูลที่เราอยากได้คือไปที่ไหนไปเมื่อไรไปกับใครไปอย่างไรอะไรนี้ก็พวกเราก็จะเรียงอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันใช้คำช่วยอะไรบ้าง ให้อันดับแรกคือจุดหมายปลายทางนะครับในกรณีที่เราบอกว่าจะไปก็บอกว่าไปไหนด้วยใช่ไหมครับก็เช่นไปโรงเรียนนะครับปกติคำกริยาวางไว้ท้ายประโยคแล้วก็สถานที่จุดหมายปลายทางแสดงด้วยคำช่วยนี้นะครับ皆さんอ่านว่าอย่างไรเฮเฮใช่ไหมครับแต่อ่านว่าเอะครับวิธีคิดเหมือนกับฮะหัวเรื่องトピッนะครับก็เราก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะไม่ใช่ว่าวะแต่ทำไมเขียนว่าฮะคือเขียนว่าฮะอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับอ่านว่าวะอยู่แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเฮนะครับสมัยก่อนอ่านว่าเออยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเอนะทำไมเขียนว่าเฮคือเฮนะอ่านว่าเออยู่แล้วสมัยโบราณแล้วก็ตอนสมัยนี้นะครับก็จะแยกแล้วอะไรอย่างนี้อืมはいですからอันนี้นะครับเป็นจุดหมายปลายทางเอครับเอโบราณนะครับก็学校へ行きますให้คำศัพท์ที่อยู่กับคำช่วยเอนี้นะครับเป็นสถานที่จุดหมายปลายทางดังนั้นไปแล้วก็โรงเรียนเป็นจุดหมายปลายทางですねถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็น to อะไรอย่างนี้ภาษาไทยไม่มีใช่ไหมครับภาษาไทยไม่มีคำช่วยนี้ค่ะจุดหมายปลายทาง ไปที่โรงเรียนพูดไหมมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะพูดไหมไม่ค่อยพูดใช่ไหมครับอืมはいスーパーへ来ます。はい、これスーパー、スーパーマーケットนะครับスーパーマーケットก็ใช้กับคำช่วยเอสถานที่จุดหมายปลายทางแสดงว่านี่คือจุดหมายปลายทางในการเคลื่อนที่นี้นะครับแปลว่ามาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็うちへ帰りますใช้บ่อยมาก帰りますแปลว่ากลับค่ะใช่ไหมครับうちแปลว่าบ้านนะคะให้これがคำช่วยเอจุดหมายปลายทางนะครับแต่เขียนว่าเฮเฮนะครับให้เช่นบทสนทนาก็どこへ行きますかก็ไป จุดหมายปลายทางคือที่ไหนどこใช่ไหมครับก็どこへ行きますかก็ไปที่ไหนครับไปไหนครับก็เราก็ตอบว่าコンビニへ行きますコンビニคือร้านสะดวกซื้อนะครับที่ดังที่สุดของประเทศไทยคือเซเว่นใช่ไหมอืมコンビニですねร้านสะดวกซื้อย่อมาจาก convenience store ในภาษาอังกฤษนะครับอืมコンビニコンビニนะคะコンビニภาษาญี่ปุ่นมีแบบนี้เยอะมากスーパーก็ย่อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์นะภาษาญี่ปุ่นスーパースーパーマーケットพูดสั้นๆก็スーパーอันนี้ก็เป็น convenience store นะครับพูดสั้นๆก็コンビニเฉยๆภาษาญี่ปุ่นนะมีแบบนี้เยอะมากครับอืมどこへ行きますかコンビニへ行きますเป็นแบบนี้ครับให้สรุปคำช่วยที่พวกเราเรียนมาคือคำช่วยหัวเรื่อง topic はแล้วก็ในคลิปที่แล้วเราก็เรียนนี้จุดของเวลาแล้วก็ในคลิปนี้นะคะเรียนเอจุดหมายปลายทางสถานที่จุดหมายปลายทางเช่น父は昼にじにスーパーへ行きますนะครับคำกริยาคือไปですねพูดถึงใครก็หัวเรื่อง topic เป็นพ่อ父ですねพ่อนะคะไปแล้วก็ตอนนี้昼にじนะครับคือสองโมงกลางวันคือบ่ายสองโมงเป็นจุดเวลาใช่ไหมครับแสดงว่าตอนบ่ายสองโมงนะครับスーパーเป็นจุดหมายปลายทางเพราะว่าใช้กับคำช่วยเอดังนั้นพ่อนะครับไปซูเปอร์มาร์เก็ตตอนบ่ายสองโมงจริงๆอันนี้กับอันนี้สลับกันก็ได้นะครับ父はスーパーへ昼にじに行きますก็ได้เพราะว่าเรามีป้ายอยู่แล้วอ่ะมันสลับกันก็ไม่มีปัญหาถ้าคำศัพท์นั้นนะคะอยู่กับป้ายก็รู้ว่าคำศัพท์นั้นนะคะทำหน้าที่อะไรในประโยคนั้นใช่ไหมครับอืมอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยนะครับพ่อไปบ่ายสองโมงซูเปอร์มาร์เก็ตก็แปลกใช่ไหมภาษาไทยนะสถานที่จุดหมายปลายทางต้องอยู่ข้างหลังของป้ายใช่ไหมเพราะว่าสถานที่จุดหมายปลายทางภาษาไทยนะไม่มีคำช่วยก็เลยขยับไม่ได้แต่ภาษาญี่ปุ่นนะทุกคำศัพท์นะคะมีคำช่วยแบบนี้ก็เลยขยับได้จริงๆหัวเรื่อง topic วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะจริงๆอืมแต่ปกติภาษาญี่ปุ่นหัวเรื่อง topic วางไว้ต้นประโยคมากกว่าแต่อันนี้นะคะมันสลับกันได้ครับはいข้างล่าง先生は明日日本へ帰りますอ่ะก็คุณครูนะครับก็帰りますกลับค่ะですねกลับไหนให้ตอนนี้日本ใช้กับคำช่วยเอแสดงว่าจุดหมายปลายทางคือ日本ประเทศญี่ปุ่นแสดงว่าครูเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับครูนะครับจะกลับญี่ปุ่นค่ะแล้วก็明日พรุ่งนี้ですねพรุ่งนี้จะกลับญี่ปุ่นอันนี้ไม่ใส่คำช่วยเพราะอะไรก็อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับอันนี้คือเหมือนคำแสดงเวลาเนาะมันจุดเวลาทำไมไม่ใส่นี้ก็ไม่ได้ระบุจุดของเวลาอย่างชัดเจนก็เลยใส่คำช่วยนี้ไม่ได้ถ้าอันนี้คือครูนะคะกับญี่ปุ่นบ่ายสองโมงอะไรนี้นะใช้นี้ได้แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะมันกว้างเกินไปคร่าวๆเกินไป นะครับก็เลยใช้คำช่วยนี้ไม่ได้อย่างที่อธิบายในคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูคลิปที่แล้วนะคะอ่าวันนี้นะครับก็ได้เรียนคำช่วยจุดหมายปลายทางเอนะครับแต่เขียนว่าเฮเฮนะครับอืมเพราะว่าโบราณโบราณเขียนอย่างนี้อยู่แล้วคำศัพท์ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือคลิปที่อธิบายไวยากรณ์คำศัพท์กับคันจินะครับต้นเรียนเองนะครับให้ตอนนี้ถึงนี่แล้วข้อมูลที่ยังขาดคือไปอย่างไรและก็ไปกับใครนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะอธิบายว่าไปยังไงไปกับใครนะครับจะพูดว่าอย่างไรใช้คำช่วยอะไรนะครับはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับ。さよなら。